ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck who wanna be ไม่รู้แบบกูเท้าว่ายังไงคนดีถ้าพูดถึง1,000บอกกินในคงไม่มีชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck who wanna be ไม่รู้แบบกูเท้าว่ายังไงคนดีถ้าพูดถึง1,000บอกกินในคงไม่มี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนๆของเฮียหวังพารวย วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเฮียหวังพารวย วันนี้ผมจะพาไปวิเคราะห์สกอร์สูงในครึ่งเวลาแรก คู่ไหนมาติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้จะพาไปลีกของประเทศเช็กนะครับ เป็นเช็คเฟิร์สลีกนะครับ คู่สปาต้าปาร์คพบกับไพพามนะครับ ก่อนไปฟังบทวิเคราะห์นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครสนใจที่จะเข้ากลุ่ม VIP แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over นะครับ จะมีพี่เสือคอยให้ทัศนะฟุตบอล คอยให้คำแนะนำคอยสอนการอ่านเกมอ่านน้ำอ่านราคาพูนะครับ มีพี่เสือเก่งๆหลายท่านเลยนะครับ อยู่ในกลุ่มของเรา แล้วก็มีพี่เสือคอยให้ทีเด็ด คอยให้คู่ VIP วันหนึ่งก็เป็น 20 คู่เลยนะครับ ยังไม่รวมตัวแถมในเพจในช่องของพี่เสือทุกท่านนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย คู่สปาร์ต้าปาร์คนะครับ คู่สปาร์ต้าปาร์ควันนี้ สปาร์ต้าปาร์คนะครับ วันนี้สปาร์ต้าปาร์คเนี่ยนะครับ ตอนนี้อันดับอยู่อันดับที่2นะครับ อยู่อันดับที่2ของลีกในตารางนะครับ แข่งมาแล้ว 20 นัด ชนะ 14 เสมอ 2 แพ้ 4 ทำประตูคู่แข่งได้ 43 ประตูนะครับ แล้วก็เสียประตูไป ทั้งหมด 24 ประตูมีอยู่ 44 แต้มหลังอันดับที่ 2 ของตารางลีกอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วนไพรพามนะครับ ไพรบราม อ่านว่าไพรบรามอ่ะไพรบรามก็ไพรบราม แข่งมาแล้ว 21 นัด ชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 13 ทำประตูคู่แข่งได้ 16 ประตูเสียไปทั้งหมด 42 ประตูนะครับ มี 12 แต้มหลังอันดับ 17 ของตารางในลีกมีโอกาสตกชั้นนะครับ มีโอกาสตกชั้น มาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม จากตารางนะครับ เป็นสปาร์ต้าปาร์คนะครับเจ้าบ้าน ชนะ ไป8เสมอ2ยังไม่แพ้เลยนะครับยังไม่แพ้เลยนะครับจากการพบกัน ล่าสุด10 เกมในทุกรายการนะครับ10 เกมในทุกรายการที่พบกัน ออกสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรก ไป9เกมนะครับไป9เกมออกสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกไป9เกม ออกสกอร์สูง2ลูกขึ้นไปไป9เกมเหมือนกันนะครับไป9เกมเหมือนกัน ถือว่าบอลคู่นี้ มี 90% เลยนะครับที่จะออกสกอร์สูง ให้ถึง 90% เลย มาดูผลงานส่วนตัวของสปาร์ต้าปาร์คนะครับ ผลงาน10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับชนะ7เสมอ1แพ้ไป2นะครับชนะ7เสมอ1แพ้ไป2นะครับ ถือว่าผลงานก็ ใช้ได้เลยนะครับผลงานก็ใช้ได้เลย ส่วนทีมเยือนนะครับส่วนทีมเยือน ไพรบราม ชนะ0เสมอ3แพ้ไป7ผลงานถือว่า แย่นะครับผลงานถือว่าแย่นะครับ เกมนี้มาเยือนสปาร์ต้าปาร์คในบ้าน ไม่น่าจะรอดออกไปได้นะครับไม่น่าจะรอดออกไปได้ สถิติ ของสปาร์ต้าปาร์คนะครับสถิติของสปาร์ต้าปาร์ค10 นัดหลังสุดเนี่ย10 นัดหลังสุดยิงเฉลี่ยเกมละ 2.2 ลูกนะครับ3นัดล่าสุดยิงเฉลี่ย 3.3 ลูก เสียประตู3นัดล่าสุดนี่ 1.7 แล้วก็เสียประตูใน10นัดหลังสุดนี่ 0.7 ก็เฉลี่ยมา เกมรับก็ถือว่า ใน10เกมไม่เสียไม่ถึง1ลูกนะครับเสียถือว่าเกมรับก็เหนียวแน่นใช้ได้อยู่เช่นกัน ส่วนทีมเยือนนะครับส่วนทีมเยือน10นัดหลังสุด ยิงเฉลี่ย 0.7 ลูก3นัดหลังสุดยิงเฉลี่ย 0.3 แล้วก็เสียประตูเกมละ 1.7 ถึง 2 ลูกเลยนะครับถือว่าเกมรับก็ แย่มากๆเกมรับถือว่าแย่มากๆถือว่ารั่วเลยแหละครับค่อนข้างรั่วเลยเนาะ เกมนี้ น่าจะสนุก มาดูราคานะครับมาดูราคาแฮนดิแคปนะครับ ราคาแฮนดิแคปสปาร์ต้าปาร์คกับไพรพามนะครับ ปัจจุบันราคาเปิดมาที่2ลูกนะครับให้สปาร์ต้าปาร์คต่อที่2ลูกจ่าย 1.95 จ่ายให้ทีมเยือน 1.83 ราคายังคงที่นะครับราคายังคงที่ราคาไม่ขยับเลยนะครับปัจจุบันนี้ราคายังคงที่ไม่ขยับเลย ถือว่า เป็นราคาที่ค่อนข้างแน่นอนและก็เป็นราคาที่เปิดออกมา สูงพอสมควรนะครับสูงพอสมควร มาดูอัตราสูงต่ำกันบ้างนะครับ ราคาสูงต่ำ เปิดมาที่ 3 ลูกนะครับ เปิดสูงมาที่ 3 ลูกจ่ายให้ฝั่งสูง 1.85 จ่ายให้ฝั่งต่ำ 1.95 ปัจจุบันราคาขยับนิดหน่อยนะครับ ปัจจุบันราคาขยับนิดหน่อย ราคาจ่ายให้ฝั่งสูง 1.83 จ่ายให้ฝั่งต่ำ 1.98 ราคา 1.83 นี่เป็นราคาบอกใบ้แล้วนะครับ เป็นราคาบอกใบ้แล้วว่าเกมนี้จะมีสกอร์เกิดขึ้น 3 ลูกอย่างแน่นอนนะครับ เป็นราคาบอกใบ้แล้วนะครับ เป็นราคาบอกใบ้ไว้แล้ว มาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูกันบ้าง ราคาพู บอกว่า ให้เจ้าบ้านสปาร์ตาปาร์คชนะจ่ายที่ 1.17 ให้เสมอกันจ่ายที่ 7.50 และให้ ทีมเยือนชนะจ่ายที่ 11.00 ปัจจุบันราคานิ่งเลยนะครับ ราคานี้คือนิ่งเลยนะครับ ไม่ขยับเลย ราคานิ่งแบบนี้นะครับ ราคานิ่งแบบนี้นะครับ เป็นที่ชัดเจนเลยนะครับ เป็นที่ชัดเจนแล้วก็ฟันธงมาได้เลยครับ เกมนี้จะมีสกอร์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เกมนี้จะมีสกอร์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และจากอัตราราคาที่จ่ายราคาพูเสมอ 7.50 เนี่ย เป็นราคาพูที่ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าทีมเยือนเนี่ย จะ ปิดโอกาสทีมเยือนที่จะมาชนะได้เลยนะครับ ปิดโอกาสทีมเยือนที่จะมาชนะได้เลย แล้วก็ปิดโอกาสการทำประตูเลยนะครับ ถ้า 7.50 เนี่ย เพราะว่า อัตราการจ่ายของเจ้าบ้านเนี่ย 1.17 เนี่ย เป็นอัตราราคาพูของทีมต่อ 2 ลูกนะครับ ที่จะชนะ ราคาต่อไปได้นะครับ แสดงว่าเกมนี้สปาร์ต้าปาร์ค จะสามารถเอาชนะไปได้ 2 ประตูเลยนะครับ 2 ประตูเลยนะครับ 2 ประตูเลย 2 ประตูต่อ 0 อะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ฟันธงได้เลยจากราคานี้นะครับ มี 2 ประตูอย่างแน่นอนนะครับ ไปดูการคาดการณ์สกอร์ของ เว็บไซต์ต่างประเทศบ้างนะครับ การคาดการณ์สกอร์ของเว็บไซต์ต่างประเทศ เว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยเปิดมานะครับ ให้สปาร์ต้าปาร์คชนะจ่ายที่ 1.16 เสมอกันจ่ายที่ 7.50 แล้วก็ให้ไพรบรามชนะจ่ายที่ 11.00 ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไปดูการทำนายผลประตูนะครับ การทำนายผลประตูเว็บไซต์ต่างประเทศ บอกว่าเกมนี้มีโอกาสนะครับ มีโอกาสทำประตูกัน ได้มากกว่า 2.5 ลูกนะครับ เพราะจากอัตราจ่ายโอเวอร์ 2.5 จ่ายที่ 1.53 นะครับ ถือว่าเป็นอัตราจ่ายที่ค่อนข้าง จะเอ็นเอียงไปที่ฝั่ง 2 สูง มากนะครับ ไปเอ็นเอียงไปที่ฝั่งสูงคือสูง 2.5 แล้วก็ไปดูการคาดการณ์สกอร์นะครับ ไปดูการคาดการณ์สกอร์นะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ คาดการณ์สกอร์เกมนี้ว่า มีโอกาสจะทำประตูกันอยู่ในช่วง 2-3 ลูกนะครับ 2-3 ลูกนะครับจากอัตราการจ่ายทั้ง 3 ราคานี้นะครับเพราะว่าราคา 2-3 ลูกเป็นราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ คาดการแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ฟันธงได้เลยนะครับว่าเกมนี้มี2ลูกอย่างแน่นอนใน90นาทีนะครับมี2ลูกอย่างแน่นอนใน90นาที ไปดูราคาหน้าเว็บไซต์กันบ้างนะครับไปดูราคาหน้าเว็บไซต์กันบ้างนะครับเว็บไซต์หนึ่งนะครับราคาหน้าเว็บไซต์ ปัจจุบันนะครับปัจจุบันราคาหน้าเว็บไซต์ เปิดมาที่ให้สปาร์ตาปาร์คต่อ2ลูกนะครับต่อ2ลูก จ่ายให้สปาร์ตาปาร์คชนะ 1.94 นะครับแล้วก็จ่ายให้ ไพรบรามชนะ1จ่ายให้ฝั่งรอง 1.92 นะครับ สูง3ลูกเปิดมาที่ จ่ายให้ฝั่งสูง 1.84 จ่ายให้ฝั่งต่ำ 2.00 ราคาพูนะครับราคาพูเต็มเกมจ่ายให้เจ้าบ้านชนะจ่ายที่ 1.17 เสมอกันจ่ายที่ 11.00 เสมอกันจ่ายที่ 6.70 แล้วก็ให้ทีมเยือนชนะจ่ายที่ 11.00 เมื่อกี้พูดผิดต้องขออภัยครับ ทีนี้มาดูราคาพูในครึ่งแรกนะครับราคาพูในครึ่งแรกราคาพูเสมอในครึ่งแรก จ่ายให้เสมอกันจ่ายที่ 2.75 ก็เป็นราคาพูที่เข้าสู่ตามตำรานะครับก็เป็นราคาที่เข้าสู่ตามตำราแล้วก็ สูง1ลูกจ่ายที่ 1.556 ก็เป็นราคาสูง ตามตำราเช่นกันนะครับก็เป็นตำรา เป็นราคาสูงตามตำราเช่นกัน อัตราต่อรองในครึ่งแรก มีอัตราต่อรองครึ่งลูกครึ่งควบลูก จ่ายที่ เจ้าบ้าน 1.81 ถือว่าเป็นอัตราการจ่าย ราคาที่สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นอัตราการจ่ายที่สวยงามมากๆและเป็นอัตราการจ่ายที่บังคับให้เจ้าบ้าน ต้องยิงประตูในครึ่งแรกนะครับ ต้องยิงประตูในครึ่งแรกคู่นี้นะครับคู่นี้ ผมคิดว่าน่าจะยิงประตูกันเร็วนะครับผมคิดว่าน่าจะยิงประตูกันเร็วถ้าหากว่า พี่ๆเพื่อนๆท่านใด ชอบ ในคู่นี้นะครับชอบในคู่นี้ก็ขอให้รีบเชียร์นะครับก็ขอให้รีบเชียร์นะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาจากราคาที่เปิดมาคู่นี้นะครับค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับประตูแรกต้องรีบเชียร์กันนะครับต้องรีบเชียร์กัน ทีนี้ครับทีนี้มาดูราคา 6.70 เนี่ยจากเว็บไซต์ที่เปิดมาเนี่ยนะครับหน้าเว็บสดที่เปิดมาราคานี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นราคาที่ เจ้าเองก็ยังไม่ได้ตัดว่าทีมเยือนจะทำประตูใส่เจ้าบ้านได้นะครับ จากราคาหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ จากราคาหน้าเว็บไซต์นี้ แต่ ราคาจ่ายที่ 10.00 เนี่ยราคาลงมา 10มีการขยับนิดหน่อย เป็นราคาที่ ทีมเยือนไม่สามารถที่จะชนะเจ้าบ้านได้เลยนะครับ ราคานี้ปิดประตูการชนะได้เลย แต่เจ้าไม่ปิดประตู การทำประตูของทีมเยือน นั่นก็มีโอกาสที่ว่าทีมเยือนจะทำประตูได้เช่นกันนะครับ อาจจะจบสกอร์ที่ 3-1 2-1 อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะจบสกอร์ที่ 3-1 หรือ 2-1 ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ฟุตบอลเนี่ยไม่มีคำว่า 100% ฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% เฮียหวังฟันธงให้เกมนี้นะครับ มี 2 ประตูเกิดขึ้นอย่างแน่นอนใน 90 นาที มี 2 ประตูเกิดขึ้นอย่างแน่นอนใน 90 นาที ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ @45over @45over แจ้งแอดมินเพจมาได้เลยนะครับ บอกว่ามาจากช่องเฮียหวังพารวย ท่านจะได้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ท่านจะได้เข้ากลุ่มฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับผลงานของเฮียหวังก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เจ็บคอ ให้วันไหน ก็เข้าทุกวันนะครับ วันละ2ตัว3ตัวก็บวกกันไปเนาะ สำหรับพี่ๆน้องๆที่ติดตามเฮียหวังก็จะรู้ดีนะครับ ว่าผลงานชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผลงานชัดเจนอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับบอลคู่นี้ค่อนข้างที่จะมีประตูเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว รีบๆจับจองกันนะครับรีบๆจับจองกันเชียร์กันอย่างรวดเร็ว วันนี้เฮียหวังขอลาไปก่อน สวัสดีครับ